สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่กุ้งกลับมาที่ร้านขุนช้างอีกแล้วนะคะ ที่อยู่ในตลาดต้นไม้ของชลบุรีในเส้นเลี่ยงหนองมนนั่นเองนะคะ วันนี้พี่กุ้งจะมาเจาะเรื่องเฟิร์นโดยเฉพาะ ก็จะมาให้คำแนะนำเพื่อนๆเพิ่มเติมว่าถ้าเราจะเลี้ยงเฟิร์นพวกเฟิร์นก้านดำพวกนี้ค่ะ เราจะต้อง เตรียมอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วพี่กุ้งได้พาดูรอบๆไปแล้วเนาะว่า เฟิร์น ที่เนี่ยงามมากๆ จริงๆพี่กุ้งอ่ะอยากจะสัมภาษณ์เจ้าของนะคะ เจอพี่เจ้าของแล้วแต่ว่าลูกค้ามาวันอาทิตย์ลูกค้าเยอะมากเลยอ่ะเลยไม่ได้สัมภาษณ์กันเลยอ่ะจริงๆจะถามด้วยว่าต้นเนี้ยชื่ออะไร เขาเรียก สั้นๆว่าคิงหรืออะไรเนี่ยพี่กุ้งจำไม่ได้เดี๋ยวหาข้อมูลเพิ่มเนาะใบเนี้ยใบมันใหญ่มาก ตัวนี้ฟิโลหูช้าง นี่อันนั้นให้เพื่อนดูยัง อันนี้พี่กุ้งไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรพี่เจ้าของเขาก็ลูกค้าเต็มเลย ตัวนี้กุมารเรียกทรัพย์ เงาใหญ่มาก เงาใหญ่มากป้าดูดินี่มันเป็นไม้เลื้อยนะป้าดูดิ เงาใหญ่มาก มีใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะจะถามเจ้าของเขาก็ มาพี่กุ้งจะบอกว่า เฟิร์นก้านดำมันมีชื่อเรียก มันมีหลากหลายสายพันธุ์มากๆที่เรียกว่าก้านดำเพราะว่าตัวก้านของเขาใช่ไหมคะจะดำแต่ว่าสายพันธุ์เขาก็จะมีหลากหลายอย่างตัวเนี้ย ใบลักษณะใบจะหยิกๆคล้ายๆใบผักชีเหมือนกันแต่มันจะมีเป็นใบผักชีฝอยอีกทีนะ ซึ่งตัวใบผักชีฝอยที่พี่กุ้งมีที่บ้านเนี่ยเวลามียอดอ่อนอ่ะเขาจะไม่ได้เป็นสีแบบนี้ มันไม่ได้ เรียกว่า เขาเรียกว่าไงอะ เฟิร์นก้านดำไม่ใช่ว่าทุกสายพันธุ์นะที่มีแตกใบอ่อนมาแล้วเขาจะมีสีแดงชมพูแบบนี้นะ เขาก็จะไล่เฉดสีไปอย่างนี้แล้วก็ตัวนี้นี่เห็นไหม ใบก็จะเป็นอย่างนี้อีก นี่ก็คืออีกสายพันธุ์หนึ่ง คนละสายพันธุ์กับอันนี้นะแต่เป็นตระกูลเดียวกัน แล้วเราจะเลี้ยงเขาที่มันขึ้นงามๆเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหม ที่มันงามแบบเนี้ย นี่เห็นไหม นอกจากจะเป็นสีที่ออกมาแบบนี้แล้วก็จะเป็นสีอย่างนี้และนี่ตัวนี้ก็จะเป็น เห็นไหมใบจะหยิก หยิกอันนี้คือต้นเดียวนะต้นเดียวนะเนี่ยใบหยิก หยิกเลยอ่ะเขาจะปลูกด้วยหินฟองน้ำเพื่อนๆเห็นไหมคะ หินฟองน้ำแล้วก็ พื้นข้างล่างก็จะเป็นดินตัวนี้เป็นหินฟองน้ำเห็นไหมเขาจะมีพวกนี้เขาจะเติบโตด้วยการขยายสปอร์ใช่ไหมเนี่ยสปอร์เขาก็จะหล่น มาตามหินฟองน้ำหินคุณสมบัติของหินฟองน้ำมันก็จะอุ้มน้ำนิดนึงเนาะแต่ว่าไม่ได้ว่าทำให้มันแฉะอะไรจะมีความชื้นค่อนข้าง นี่ก็จะมีสปอร์ขึ้นแล้วเขาก็จะขึ้นมาตามหินฟองน้ำ อันนี้ก็จะอีกสายพันธุ์หนึ่งเห็นไหม ซึ่งเราหาแถวนี้ไม่ได้พี่กุ้งก็เจอแหล่งแล้วนะก็ว่าจะไปเนี่ย นี่ใช้หินฟองน้ำแล้วก็ ที่นี่เขาจะปูด้วยสแลน สแลนน่าจะสัก80ได้เพราะอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ความชื้นค่อนข้างชื้นนิดนึงนะเพราะว่าที่นี่แล้วเขามีหินฟองน้ำขนาดใหญ่เยอะแล้วก็ยังมีทำเป็นบ่อปลาด้วยเนาะ มีให้ดูอันนี้ก็จะเป็นตระกูลเฟิร์นเหมือนกัน นะเฟิร์น นี่ค่ะให้ดูความงามของเขา อันนี้ใบใหม่ที่ขึ้นมาแล้วก็สิ่งที่ได้แถมมาจากความชื้นและเลี้ยงด้วยหินฟองน้ำเราก็จะได้มอสซึ่งวันนี้พี่กุ้งก็ซื้อมอสตัวนี้ไปเขาเรียกมอสดินพี่กุ้งก็จะซื้อไปทำนี่ไงค่ะลักษณะของเฟิร์นก้านดำดูตัวนี้ซะก่อนเห็นไหม ลักษณะของเฟิร์นก้านดำเห็นไหมคะก้านดำชัดเจนไหมอันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งเหมือนกันต้องขออภัยด้วยเรื่องสายพันธุ์จำชื่อเขาไม่ได้จริงๆ อันนี้ถ้าออกมาใหม่ๆเห็นไหมอันที่มันเป็นกอนี่ออกใหม่ก็จะอย่างนี้ ตัวนี้ก็แก่ขึ้นมานิดนึงเติบโตด้วยหินฟองน้ำ ก็จะมีเฟิร์นอื่นๆที่แทรกขึ้นมาด้วยอากาศที่เขาแบบว่าเนาะได้อุณหภูมิที่ได้อันนี้ก็จะเป็นเฟิร์นอีกชนิดหนึ่งเนาะ ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเฟิร์น สวยไหมคะเพื่อนๆทำไมถึงหลงรักเฟิร์นใช่ไหมคะอยากให้เพื่อนๆดูนะ ความงามของเขาเนาะ สวยงามมาก สวยงามมากนี่ นอกจากเราใช้หินฟองน้ำใช่ไหมคะใช้หินฟองน้ำเป็นกระถางแทนใช้หินฟองน้ำแทนกระถางนะคะส่วนตัว เดี๋ยวพี่กุ้งพามาดูหินฟองน้ำที่แบบว่ายังไม่มีตัวเฟิร์นกันนะลักษณะหินฟองน้ำถ้าเราไปซื้อมามันก็จะต้องเขาจะทำอย่างนี้ไว้ทำเว้าๆเพื่อให้เราเอาตัวต้นเฟิร์นตรงเนี้ยไปใส่ ตรงเนี้ยเราก็สามารถใส่ดิน ดินก็ใช้ดินใบก้ามปูได้นะคะ ดินใบก้ามปูได้ให้ค่อนข้างมีความโปร่งนิดนึงแต่ให้มันอยู่ในเนี้ย ให้มันอยู่ในตัวที่เป็น หินฟองน้ำ หินฟองน้ำที่เขาขายก็จะทำเป็นแอ่งไว้อย่างนี้ละเขาขุดให้มันเป็นแอ่งที่ทำเป็นเหมือนกระถางไว้ สวยงามมาก ก็เดี๋ยววันนี้พี่กุ้งพาไปดูว่าที่ชลบุรี มีที่ขายหินฟองน้ำที่ไหน มอสดินพี่กุ้งได้รับจากร้านสวนร9ที่สัปดาห์ที่แล้วที่พาไปเนาะก็ได้วันเขาเพิ่งมาของเพิ่งมาวันนี้พี่กุ้งก็จะแวะไปเอา แล้วก็เดี๋ยว พี่กุ้งได้ อุปกรณ์ที่จะใช้ในการ ปลูกเฟิร์นก้านดำแล้วเดี๋ยวพี่กุ้งจะมาสอนปลูกกันว่าปลูกยังไงเดี๋ยวไปหาซื้อ หินฟองน้ำกันซึ่ง ไม่รู้มีหรือเปล่าเดี๋ยวไปหากันไป ร้านขุนช้างนะคะนอกจากจะมีเฟิร์นสวนเฟิร์นสวยๆแล้วเนี่ยตัวฟิโลที่นี่ก็สวยมากนู่น ใหญ่ไหมคะฟิโลน่าจะเป็นฟิโลหูช้างนะ ถ้าพี่กุ้งจำไม่ผิดนะคะถ้าบอกผิดไปต้องขอโทษด้วยนะ แต่ให้รู้ว่าน่าจะเป็นตระกูลฟิโลซึ่ง เพื่อนๆเมื่อกี้เห็นแล้วเนาะอันนั้นก็น่าจะตระกูลฟิโลเหมือนกันตัวใหญ่ๆเห็นกระถางไหมพ่อ เห็นกระถางไหมใหญ่มาก จริงๆแล้วเขามีข้างในด้วยนะขอแอบส่องหน่อยพ่อ ซึ่งอันนี้เขาคงไม่ให้เราเข้าไปนะคะเขาล็อกไว้เลยเป็นไม้ที่มีมูลค่ามากๆ เนี่ยค่ะเพื่อนๆที่พี่กุ้งแนะนำไปว่าเราควรจะต้องตัดแต่งเขาเพราะว่า ถึงช่วงเวลาหนึ่งเฟิร์นเขาก็จะแก่แล้วก็เหี่ยวแบบเนี้ยเราก็จะต้องตัด ส่วนเนี้ยเป็นการตกแต่งเขาไปในตัวเขาก็จะได้แตกขึ้นมาใหม่ได้สวยงามเนาะ ถ้าเราได้เลี้ยงเขาแล้วเราก็ตัดกิ่งที่มัน แห้งๆอย่างเงี้ยค่ะตัดทิ้งออกไปเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยถ้าเราอยู่บ้านเนี้ยเราก็ตัด อย่างเงี้ยออก ตัดอย่างนี้ออกไปเนาะ เขาก็จะได้ มีเหลือเราเวลาเรามองค่ะเราก็จะเห็นแต่พุ่มเขียวๆสวยงามนะเพราะร้อยเขาร่วงไปเองเนี่ย ใบเขาร่วงนะคะก้านเขาไม่ร่วงอ่ะ นานใช้เวลานานเราก็ตัดทิ้งไปเลยดีกว่านะคะเราก็จะได้เห็นแต่สีเขียวๆสวยๆ นะคะของเขาไป โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะพี่กุ้งก็มา พาชวนมาดูแล้วกันเนาะชวนมาดูว่าเฟิร์น แต่ละชนิดมีใบที่แตกต่างกันแล้วก็เริ่มต้นที่จะเลี้ยงเฟิร์นเราจะต้องใช้อะไรบ้างอย่างที่บอกไปนะคะแล้วเดี๋ยวพี่กุ้งอาจจะหามาปลูกแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าพี่กุ้งปลูกแล้วจะรอดไม่รอดนะคะเดี๋ยวมาดูกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เอา
เอาอะไรบัตอะไร
เอาโคนอันหนึ่ง
เอาเป็นโคนอันนึงอันเท่าไหร่คะ ใส่อะไรบ้าง
ใส่ลูกชิดมีอะไรบ้างครับ
มีข้าวเหนียวกับลูกชิ้น
เอาข้าวเหนียวกับลูกชิดดีกว่า